เดินไปโรงอาหารใหม่มาสวยอยู่นะ แต่ไม่ได้ถ่ายลืม เมื่อกี้ตกใจหมดเลย ไปซื้อน้ำ เอาขนมมาก็ยังไม่ได้เก็บเลย นั่งทำเอกสาร เสร็จแล้วด้วย ดีใจมากเหลืออีก3ข้อเอง เมื่อกี้ตกใจหมดเลยไม่รู้ว่าใครจะต้องไปสืบก่อนว่ารถคันนี้คือใคร ไม่คุ้นเลย เด็กมันถอยหลังเตะตกเนิน จะบ้าบอคอแตก เฮ้ เดี๋ยวทำสั่งน้ำ จัดตารางก่อนแล้วค่อยทำสั่งน้ำ ตารางจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว เหลือพิมพ์ก่อน ไม่ได้กลับบ้านมืดมานาน เป็นหลายเดือน หลายปีหลายวัน วันนี้กลับบ้านมืดเพราะว่าเป็นช่วงสอบ ออกมานี่ กล้องนี่ดูเหมือนฟ้าสว่างแต่ความจริงไม่สว่างอะ หอบของพลุงพลังมา อยากจะเสร็จแล้วแต่ยังโพสไม่ได้ไง เช็คความเรียบร้อย ก็เลยไม่ได้โพสสักที เขาก็หาว่าไม่เสร็จสักทีนะ ดูไม่มีคนอยู่จริง วันไหนจะอยากจะกลับมืดคนเดียวก็คนเดียวจริงๆเลย โอเค ขึ้นรถกัน วันนี้น่าเป็นผื่น เราต้องกินยา แล้วกลับบ้านแบบน้ำกินยานอนเลย ตอนแรกจะทำ PO ให้พี่แขเดี๋ยวลองดูก่อน ถ้ายังไม่หลับเดี๋ยวจะทำ PO ให้พี่แขดูก่อน วันนี้หน้าเป็นผื่นตรงจมูกเห็นปะ ก็เลยต้องกินยานอน ไม่ได้ทำงานเลย คันตาคันอะไรไปหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวนอนละ 3 ทุ่มละ เหมือนยาจะออกฤทธิ์ง่วงๆนิดๆ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แค่นี้แหละ